โยโบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูกันด้วยนะครับ วันนี้เรามีภารกิจมาทำกันนะครับ นั่นก็คือลงแรงค์หนึ่งร้อยตานะครับ โดยที่ อี พี นี้จะเป็นตาที่หนึ่งถึงตาที่ห้านะครับ หลังจากที่ Free Fire ได้รีแรงค์นะครับ เราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่า จะเป็นอย่างไร เริ่มมาที่ตาที่หนึ่งนะครับ ผมได้โดดลงตรงอู่เรือนะครับ ไม่ใช่สิ โดดลงตรงบ้านสองหลังนะครับ และมีคนโดดตามมาสองคนนะครับ ผมได้ปืนแล้วครับจังหวะนี้ และเขาได้เข้าไปในบ้านที่แฟนผมอยู่นะครับ ผมเลยตัดสินใจเข้าไปช่วยครับ เขาเจ็บมากครับตอนนี้ เขาล้มแล้วครับ แต่มีคนมาแจมครับ ผมได้ตั้งไอวอลปิดไว้ก่อนครับ จังหวะนี้ผมรู้แล้วครับว่าโดนลัด หันกลับไปดูครับ นั่นไงโดนลัดจริงด้วย และได้ซ้ำตัวที่แฟนผมยิงล้มไปนะครับ และได้มาฟาร์มของก่อนนะครับ จังหวะนี้นะครับ ผมวิ่งมาที่อู่เรือนะครับ แล้วเห็นว่าข้างหน้ามีคนยิงกันอยู่นะครับ ผมเลยจะเข้าไปแจมครับ โดยการหามุมที่เหมาะสมในการแจมนะครับ ผมเลือกที่จะขึ้นมาบนนี้นะครับ ผมนั่งรอเขายิงกันครับ ผมรอที่แจมและหันไปเห็นคนในโกดังครับ จังหวะนี้ ผมได้ลุกขึ้นมาเปิดเขาครับ ล้มครับหนึ่งตัว ตัวที่สองล้มครับ ผมรีบซ้ำเลยครับ แต่เห็นเพื่อนเขามาชุบก่อนนะครับ ผมเลยได้แค่หนึ่งตัวนะครับ จังหวะนี้ และแฟนผมก็มาพอดีนะครับ จังหวะนี้ ผมพยายามจะเล็งเขานะครับ แต่เล็งไม่ได้ครับ จังหวะนี้ผมโดนเปิดนะครับ ผมได้ตั้งไอวอลปิดไปและหนีเข้าไปในโกดังครับ และเห็นคนกำลังจะโดดครับ ผมได้ยิงเข้าไปครับ แต่เขาไม่ตายครับ เขาโดดทันครับ จังหวะนี้ผมได้ขึ้นไปชาร์จตัวที่ยิงผมเมื่อกี้นะครับ ผมบอกเลยว่าผมพลาดมาก นี่นะครับ ตั้งไอวอลปิดไปครับ แฟนผมปล่อยโดนยาไปครับ ผมเห็นเขาแล้วครับ เขาอยู่ตรงนั้น ตัวเดียวครับ ตัวเดียว ผมโยนระเบิดน้ำแข็งไปครับ หล่นครับ ไม่โดนครับ ตอนนี้ผมตัดสินใจจะวิ่งเข้าไปชาร์จนะครับ แต่เขายิงทะลุไอวอลครับ ผมเลยจะใช้ปืนระเบิดสวนไป แต่โดนไอวอลตัวเองแล้วแตกครับ ตอนนี้จังหวะนี้ผมยิงไอวอลเขาครับ แล้วเขาพยายามหนีครับ ผมได้วิ่งเข้าไปชาร์จเขาครับ แต่พลาดครับ ตกลงมา ผมได้คิดว่าจะวิ่งขึ้นไปชาร์จเขาใหม่อีกทีครับ แต่ก็พลาดอีกทีครับ โดนยิงร่วงเลยครับ ตอนนี้จังหวะนี้แฟนผมจะลงมาชุบนะครับ แต่เขาตามลงมาครับ และโดนเขาฆ่าไปสองเลยครับ พลาดมากเลยครับตานี้ ตานี้บวกสิบเจ็ดนะครับ เปิดมาที่ตาที่สองนะครับ ผมเลือกที่จะลงข้างๆคนละตัวครับ ที่มันเป็นที่ดีดไปหอดูดาวครับ ผมคิดว่าจะดีดไปหอดูดาวนะครับ รอถึงพื้นเลยครับ นี่ครับ ถึงพื้นแล้วครับ ตานี้กดมากับแฟนนะครับ สองคนครับ ผมได้ทำการดีดไปที่หอดูดาวครับ ตรงนี้ปล่อยให้แฟนผมฟาร์มไปครับ นี่ครับ ถึงแล้วครับ เจอชิปอัพปืนครับ แต่ยังไม่มีปืนครับ จังหวะนี้ ดีที่ว่าหอดูดาวไม่มีคนครับ ถ้ามีคนนี้เรียบร้อยแล้ว บอกเลย นี่ครับ จังหวะนี้ฟาร์มกันไปยาวๆครับ และได้ตัดมาตอนนี้ผมเจอคนนะครับ เขตบิมาสกิครับ ตรงโกดัง เห็นคนวิ่งอยู่ครับ ผมเลยตัดสินใจเปิดเขาครับ <coughs> นี่ครับ ผมได้เล็งแล้วเปิดเขาไปแล้วครับ จังหวะนี้ แต่ไม่สามารถฆ่าเขาได้นะครับ เขาได้วิ่งหนีไปครับ ผมตัดสินใจวิ่งเข้าชาร์จนะครับ ตั้งไอวอลปิดไปแล้วครับ จังหวะนี้ ตั้งไอวอลลูกปิดแล้วครับ พยายามมองหาอยู่นะครับ แต่เขาได้หายไปแล้วนะครับ ผมได้พยายามวิ่งหาเขาครับ พยายามตั้งไอวอลกันไว้ด้วยครับ เผื่อเขาหันกลับมาสวนหัวผมครับ นี่ครับ ตัดมาจังหวะที่เจอเลยนะครับ เห็นคนกำลังนอนข้างล่างครับ ผมเลยตัดสินใจเปิดไปครับ แต่ก็ยังไม่สามารถฆ่าเขาได้นะครับ ผมเลยตัดสินใจถอยกลับไปหาที่หลบครับ หามุมยิงให้ชัวร์กว่าเดิมครับ เนี่ยครับ พยายามเล็งนะครับ แต่เล็งไม่ได้เลยครับ เนี่ยครับ ยิงไม่โดนนะครับ พอเล็งได้ถึง หลบหลังต้นไม้เพื่อพันยาก่อนนะครับ จังหวะนี้ ผมพยายามจะยิงปืนระเบิดไปครับ แต่ก็ยังไม่โดนครับ ลูกที่สองยิงติดพื้นครับ พยายามเล็งอยู่ครับ หันมาจังหวะนี้เห็นคนวิ่งมาพอดีนะครับ ผมได้วิ่งเข้าไปชาร์จเขาเลยครับ จังหวะนี้ เขาโยนระเบิดมานะครับ ผมวิ่งเอาสองควงเข้าไปชาร์จเขาครับ แต่ยิงไม่โดนครับ เพราะไกลเกิน ตอนนี้ผมอ้อมมาครับ จะยิงเขา ยิงโดนไปนัดหนึ่งนะครับ และเขาได้โดนแฟนผมฆ่าไปได้ในที่สุดครับ ฟาร์มของกันนะครับ และเห็นในแผนที่ไหมครับ มีคนขับรถมาครับ ผมพยายามจะวิ่งหนีนะครับ แต่ไม่ทันครับ แฟนผมโดนชนครับ และจะหันกลับไปสวนเขานะครับ แต่สวนไม่ได้ครับ ตอนนี้ผมล้มครับ เหลือแฟนผมด้วยคนเดียว แต่ก็ไม่รอดนะครับ เดินสองคน และตานี้ได้บวกไปสิบเอ็ดครับ เปิดมาที่ตาที่สามนะครับ ผมเลือกที่จะลงเขตเพาะปลูกนะครับ เพราะคิดว่าตรงนี้คนน้อยและปืนเยอะด้วยครับ แต่ก็ยังมีตี้ลงมาด้วยกันนะครับ หนึ่งตี้ครับ นี่ครับกำลังจะถึงพื้นเลยครับ นี่ครับ ผมเลือกที่จะวิ่งไปเปิดกล่องนะครับ เพื่อหาปืนครับ ได้แม็กเจ็ดมานะครับ หันกับแววของแต่งครับ แต่จังหวะนี้แฟนผมสู้เขาไม่ได้ครับ แฟนผมล้มไปแล้วครับ จังหวะนี้ ผมเลือกที่จะนั่งแอบก่อนครับ หาจังหวะเข้าไปครับ นี่ครับ วิ่งเข้าชาร์จเลยครับ อ้อมครับ หาโอกาสเปิด เอ เค ไปครับ ยิงไม่โดนครับ นี่ครับ หาจังหวะครับ แอบก่อนครับ เลือกที่จะหนีนะครับ เพราะว่าเขาอยู่กันสองตัวครับ คิดว่าสู้ไม่น่าได้ครับ เลยตัดสินใจจะวิ่งวิ่งไปที่อู่เรือครับ เพื่อจะไปชุบแฟนผมก่อนครับ นี่ครับ หันกลับไปดูครับ ว่าเขาตามมาหรือเปล่า นี่นะครับ จังหวะนี้หน้าจอโทรศัพท์ค้างครับ เดินเองครับ ทำอะไรไม่ได้เลย นี่หายแล้วครับ หันกลับไปเห็นเขาวิ่งมาพอดีดี ผมไม่โดนยิงตายก่อนนะครับ นี่ครับ เขาวิ่งมาผมได้เอาแม็กเจ็ดสวนเขาครับ ตั้งไอ้บอลครับ ตัดสินใจสวนเขาครับ ล้มครับ รีบซ้ำเลยครับ กลัวเพื่อนเขามา ได้หนึ่งคิวครับ จังหวะนี้ นี่ครับ ตัดมาที่ตอนชุบนะครับ มีคนมานะครับ โชคดีที่ผมชุบทันนะครับ เห็นแล้วครับ มีคนกำลังวิ่งมาทางนี้ ผมเลยเอา เอ เค เปิดเข้าไปครับ โดนหัวครับ ล้มครับ ได้มาหนึ่งคิวครับ จังหวะนี้ เพื่อนเข้ามาครับ เพื่อนเข้ามาแล้วครับ ผมเอาแม็กเก็ตหันกลับไปสวนนะครับ ได้อีกหนึ่งคิวครับ จังหวะนี้เจออีกหนึ่งคนครับ กำลังวิ่งไปช่วยเพื่อนครับ ผมกับแฟนได้วิ่งเข้าไปชาร์จนะครับ จังหวะนี้ปิดไอวอลไปหนึ่งลูก สองลูกครับ เขากำลังพันยานะครับ ผมยิงไปครับ ติดกระทะทั้งนั้นเลยครับ พยายามยิงเท้าเขาครับ ยิงไม่โดนครับ นี่แฟนผมบอกขอครับตัวนี้ เลยให้เข้าไปครับ แต่เห็นว่าเขายิงช้าครับ ผมเลยยิงเลยครับ และผมก็ได้มาอีกหนึ่งคิวครับ แต่ตัดมาอีกหนึ่งจังหวะนะครับ ผมเห็นคนกำลังเปิด airdrop อยู่นะครับ ผมเลยวิ่งเข้าไปชาร์จครับ จังหวะนี้ครับ ยังไม่เห็นใครนะครับ เลยตัดสินใจวิ่งลงไปครับ ผม ไม่ตั้งไอวอลครับเป็นอะไรที่พลาดมากแต่ดีที่ว่าผมไม่ตายเขาวิ่งออกมานะครับ เขาเห็นผมแล้วครับเขาตั้งไอวอลปิดแล้วครับ เขาพยายามโดดหนีผมเอาลูกซองยัดไปครับไม่ตายครับ เขาโดดหนีผมได้พยายามจะวิ่งขึ้นตามเขาไปนะครับ แต่แฟนผมรีบครับโดดตามไปเลยครับจังหวะนี้ ผมพยายามหาเขาอยู่ครับเจอแล้วครับเขาไปบนพุ่มไม้ครับ เขาตั้งไอวอลปิดนะครับ จังหวะนี้ผมจะวิ่งเข้าชาร์จเลยครับ แต่แฟนผมยิงเขาติดโซเนียแล้วเขาก็ตายไปที่สุดครับ ตัดมาที่หนึ่งจังหวะนะครับ มีตัวกำลังนัวกันอยู่นะครับแล้วผมพยายามจะเข้าไปแจมนะครับ วิ่งใส่เลยครับจังหวะนี้ เหมือนเขาจะเห็นผมนะครับเขาตั้งไอวอลปิดผมแล้วครับ ผมตั้งไอวอลกันไว้หนึ่งลูกแล้วใช้ทัศยะแดนเข้าไปครับแต่เขาอยู่ข้างหลังครับ จังหวะนี้แฟนผมล้มด้วยนะครับกดดันมากเลยครับจังหวะนี้ หลายตัวมากเลยครับ และก็มีหลังเข้า ทำให้ผมพลาดไปครับตานี้ บวกมายี่สิบหกนะครับ มาต่อที่ตาที่สี่กันเลยนะครับตานี้ผมโดดมาคนเดียวนะครับเลือกที่จะโดดมาที่พีคนะครับ แล้วได้ฟาร์มของกันไปยาวๆครับจังหวะนี้ ฟาร์มของแบบเงาๆเลยครับรู้สึกว่าพีคเงียบมากเลยครับตานี้ ผมฟาร์มของครับ ได้ปืนพลาสมามาหนึ่งกระบอกครับ เห็นคนยิงกันอยู่ครับผมเลยเข้าไปแจมครับจังหวะนี้ เปิดครับได้มาหนึ่งคิวครับ ผมอยากได้หนึ่งคิวครับเลยหาที่เขากำลังยิงกันอยู่ครับ แต่ไม่เห็นนะครับเลยถอยก่อนครับ มีตัวโดดข้างหน้าครับ ผมใช้ปืนพลาสมายิงเข้าไปเลยครับ กดใหม่ครับคนนี้ ฟาร์มของครับ จังหวะนี้ผมเห็นคนเดินอยู่บนพุ่มไม้นะครับ ผมพยายามจะยิงเขาครับแต่ไม่ตายครับ ผมเลยวิ่งเข้าชาร์จครับ จังหวะนี้ครับ ผมวิ่งเข้าชาร์จแต่ลืมดูไปนะครับว่าตัวเองไม่มีปืนชาร์จ มานึกได้ตอนนี้นะครับ จังหวะนี้ได้ยินเสียงเขาแล้วครับเขาอ้อมมาหลังครับผมหันกลับไปสวนครับแต่ไม่ทันนะครับพลาดไปครับ แต่ยังดีที่เรายังเกิดใหม่ได้นะครับ จังหวะนี้ผมท่องไว้ในใจเลยนะครับว่ากูแค้นกูแค้นกูแค้น ผมพยายามจะลงไปที่เดิมนะครับเพราะผมแค้นเขามากเลยครับ ผมจะใช้ใบสันเพื่อปิดเขาได้ไหม จังหวะนี้ ผมเห็นเขายืนอยู่แล้วนะครับ ผมเลือกที่จะลงตรงหินนี้นะครับ เหมือนเขาจะเห็นผมแล้วครับ ผมปิดไอ้บอลไปก่อนครับจังหวะนี้ เหมือนเขาจะวิ่งมาช้านะครับผมจะเอาใบสัน ยิงครับยิงไม่โดนครับจังหวะนี้หันไปยิงโดนหัวหนึ่งเมตรครับ แอบหลังไอ้บอลครับ ไอ้วัวจะแตกแล้วครับ เลยวิ่งมาแอบหลังพุ่มไม้ครับ เขาวิ่งมาชาร์จผมนะครับ ผมเปิดหัวเขาไปได้ครับ จังหวะนี้ผมแก้แค้นเขาได้ครับ นี่ถ้าเมื่อกี้ผมยิงไม่โดนหัวผมบอกเลยผมพลาดมาก นี่ครับฟาร์ม จังหวะนี้นะครับ มีคนขับรถมาครับ จะมายิงผม ผมใช้ใบสารเปิดเข้าไปก่อนครับ ผมกด skill ทำลาย ice wall นะครับ แล้ววิ่งเข้าไปชาร์จเขานะครับ ตั้ง ice wall ครับ ตั้งพลาดครับ เขามี โทก้อนนะครับ ผมมีไบสันเป็นปืนที่เสียเปรียบมากเลยครับ ทำให้ผมพลาดไปนะครับ ตานี้ และในตาที่สี่นี้ผมบวกไปสิบแปดครับ มาต่อกันตาที่ห้าเลยนะครับ ตาที่ห้านี้ผมเลือกที่จะลงอู่เรือนะครับ เพราะคิดว่าคนน้อยครับ แล้วก็มีปืนเยอะ ตอนนี้ผมกดมากับแฟนผมแล้วก็เพื่อนของแฟนผมนะครับ มากันสามคนครับ จังหวะนี้รอถึงพื้นครับ เก็บปืนได้แล้วครับ จังหวะนี้ มีแต่ปืนชาร์จครับ ไม่มีปืนระยะไกลเลย ผมฟาร์มยาวจัดเลยครับ จังหวะนี้ ฟาร์มเรื่อยครับ ไม่รู้จะทำอะไรครับ นี่ครับ ตัดมาตอนที่ผมเจอคนนะครับ ผมพยายามจะยิงเขานะครับ หาเหลี่ยมอยู่ แต่เขาก็แอบหลังเสาไฟนะครับทำให้ผมยิงไม่ได้ครับ พยายามเล็งนะครับ แต่ก็ยังเล็งไม่ได้ครับ จังหวะนี้ ผมพยายามจะวิ่งเข้าไปชาร์จเขานะครับ แต่เขาก็พยายามหนีนะครับ นี่ครับ นี่ขนาดเขาโดนลุมนะครับ เขายังไม่มอบครับ เขาหนีไปแล้วครับ จังหวะนี้ ผมพยายามยิงเขาครับ แต่ไม่ตายครับ จังหวะนี้ผมวิ่งตามเลยครับ มีไอวอลอยู่สองลูกเลยครับ จังหวะนี้ ใช้ทัศยะแดงขึ้นไปครับ เขาวิ่งไวมากเลยนะครับ ใช้ทัศยะอีกรอบครับ พยายามจะตามเขาให้ทันครับ แต่เขาได้หายไปแล้วครับ จังหวะนี้ คนในทีมผมเปิดโดนครับ แต่ก็ยังหาเขาไม่เจอครับ และเห็นอีกทีตอนที่ มาร์คขึ้นครับ อยู่ข้างล่างครับ ผมพยายามที่จะไปเอาคิวครับ เลยตัดสินใจวิ่งเข้าชาร์จเขาเลยนะครับ วิ่งได้ไปถึงไหนนะครับ เขาหันกลับมาสวนครับ และเห็นคนในแมปเยอะมากเลยครับจังหวะนี้ นี่ครับ วิ่งมาจะถึงอยู่แล้วนะครับ เขาวิ่งหนีไปอีกแล้วครับ พยายามเปิดเข้าไปครับ แต่ติดกระทะโดนลัดไปครับตัวนี้ แฟนผมล้มนะครับ จะวิ่งกลับไปชุบไม่ทันครับ จังหวะนี้จะหันไปยิงตัวที่อยู่ตรง คาตูริซิว่านะครับ แต่เปลี่ยนใจครับ วิ่งกลับไปชุบดีกว่าครับ จังหวะนี้ถอยครับ ถอยยาวๆเลยครับ นี่ครับ ตัดมาอีกจังหวะนึงนะครับ เห็นคนครับทางซ้ายมือครับ ใช้ฟาร์มาสเปิดเข้าไปครับ ไม่โดนครับ ไม่โดนเลยครับ โดนอยู่สองนัดครับ โดนเขาเปิดหัวกลับมาครับ เจ็บมากครับ นั่งพันยาครับ ดีที่น้องในทีมเข้ามาช่วยครับ นี่ครับเขาแอบหลังต้นไม้นะครับ น้องในทีมยิงล้มไปแล้วครับ จังหวะนี้ผมจะวิ่งเข้าไปซ้ำเพื่อเก็บคิวครับ นี่ครับ วิ่งไม่ทันครับ เขากดตายก่อนครับ ผมได้ฟาร์มของครับจังหวะนี้ และมีตัวยิงมานะครับ น้องในทีมล้มไปแล้วครับ ตายนะครับ เลือกของครับ มีคนเข้ามานะครับ ผมใช้ซองควงปิดเข้าไปได้ครับ ตัวหนึ่ง นี่ครับเขาเจาะไอ้วอลไวมากเลยครับ ผมพยายามหานะครับว่าเขาอยู่ตรงไหน นี่ครับเขาเจาะไอ้วอลไวมาก จังหวะที่ผมตัดสินใจหนีครับเพราะคิดว่าสู้เขาไม่ได้แน่นอนครับ แต่ก็จริงนะครับ สู้เขาไม่ได้ครับ พยายามพันยาครับ แต่เขาเจาะไอ้วอลเร็วมากเลยครับ นี่ครับ พยายามจะหนีครับ ทันครับ ไปตั้งไอ้วอลไม่ทันครับ โดนเขายิงไปครับ ตายครับ นี่ครับ จังหวะนี้จะดูรีเพย์นะครับว่าเขายิงมาจากไหน เนี่ยยิงมาจากบนหลังคานะครับ พลาดมากเลยครับจังหวะนี้ นี่ครับ ตัดมาที่แฟนผมนะครับกำลังจะขับรถไปชุบนะครับ นี่ครับ ตรงคาตูนะครับ มีตัวเปิดนะครับ โดนเก็บไปเป็นที่เรียบร้อยครับ พลาดครับตอนนี้บวกสิบสองครับ และคลิปนี้ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปของตัวเฮียเล่นเกมนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมจะได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดหรือทำให้คุณผู้ชมคนใดขัดใจก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ